إنما يأمركم بالسوء والفحشاء.
ที่นี่คือมูลนิธิอัลกาสันนะครับ ซึ่งเป็นที่ตั้งของมัสยิดรวมไปถึงเป็นศูนย์กลางแห่งหนึ่ง ที่หล่อเลี้ยงและพัฒนาเด็กชาวไทยมุสลิม มีทั้งบ้านเด็กกำพร้ายากไร้ ไปจนถึงศูนย์การเรียนภาคปฏิบัติของสถาบันฮาลาลด้วย วันนี้มีพิธีมอบประกาศนียบัตรให้กับนักศึกษาที่จบเป็นรุ่นที่ ห้า แล้วนะครับ The Reporters พาคุณผู้ชมไปฟังมุมมองของพวกเขาต่อตลาดฮาลาลซึ่งภายใต้รัฐบาลใหม่นี้จะเป็นอุตสาหกรรมแห่งอนาคตของประเทศด้วยครับ ฮาลาลถือเป็นตลาดระดับโลกที่มีศักยภาพสูง คิดเป็นมูลค่ากว่า สอง ล้านล้านเหรียญสหรัฐ หรือเติบโตเฉลี่ย สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามสัดส่วนประชากรมุสลิมโลกที่มีมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อมองย้อนมาที่ไทยพบว่าครึ่งปีแรกนี้เติบโตเฉลี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปริมาณส่งออกฮาลาลมูลค่ากว่า หนึ่งจุดสาม แสนล้านบาททีเดียว ตลาดนี้จะยิ่งมีนัยสำคัญ เมื่อนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง หารือและสั่งการในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ให้ยกระดับกรมอุตสาหกรรมฮาลาลขึ้นโดยเฉพาะในสังกัดกระทรวงอุตสาหกรรม
เรารัฐบาลนี้ตระหนักดีถึงความสำคัญของอาหารฮาลาลว่าจะเป็น อาหารเศรษฐกิจที่สามารถส่งออกไปได้ ในพื้นที่ที่มีพี่น้องประชาชนชาวมุสลิมสูง ไม่ว่าจะเป็นที่ Middle East หรือว่าแอฟริกาก็ตามที ก็อยากจะยกระดับความสำคัญของ หน่วยงานนี้ขึ้นมาให้เป็นกรม นะครับ ก็มีการสั่งการไปแล้วก็มีการพูดคุยกับทางด้านกพ ว่าให้ดูดูเรื่องของการยกระดับของกรมนี้ขึ้นมา ของหน่วยงานนี้ขึ้นมาให้เป็นกรม จะได้ให้ความสำคัญแล้วก็พัฒนาต่อไปได้
ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวงการมุสลิมไทยนี้ต้องอาศัยบุคลากรผู้เชี่ยวชาญอีกจำนวนมากที่รัฐและสถาบันการศึกษาต้องเร่งผลิตรองรับ และนี่คือโฉมหน้านักศึกษาไทยระดับปริญญาตรีหรือสูงกว่านั้นจำนวน ยี่สิบเก้า คนที่มาจากสถาบันการศึกษาทั้ง สิบ ประเทศ ทั้งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ จอร์แดน ตุรกี โมร็อกโก กาตาร์ ซาอุดีอาระเบีย ซูดาน อินโดนีเซีย มาเลเซีย และไทยโดยการสนับสนุนของกระทรวงการต่างประเทศ ในการเข้าศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรการจัดการระบบกิจการฮาลาล มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี โดยสถาบันฮาลาลที่จัดหลักสูตรครบวงจรแห่งเดียวในประเทศไทย นักศึกษาส่วนใหญ่กำลังจะจบการศึกษาในสาขากฎหมายอิสลาม อิสลามศึกษา บริหารจัดการ เศรษฐศาสตร์ หรือเทคโนโลยีทางอาหารการได้ใบประกาศนียบัตรการจัดการระบบกิจการฮาลาลนี้ เป็นใบเบิกทางให้พวกเขาเข้าสู่ตลาดฮาลาล เช่นกันกับอีก สี่ รุ่นก่อนหน้าที่ แปดสิ สิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้งานทำในตำแหน่งฮาลาล Inspector หรือผู้ตรวจรับรองมาตรฐานสินค้าฮาลาล ซึ่งจำเป็นต้องมีความรู้ในข้อบัญญัติฮาลาลและฮารอมในอิสลาม สามารถให้คำปรึกษาตรวจสอบควบคุม และกำกับดูแลกระบวนการผลิตอาหารในสถานประกอบการตามมาตรฐานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ตลอดจนความรู้การนำเข้าส่งออกและตลาดฮาลาลทั้งในและต่างประเทศ
ให้นักศึกษาเนี่ยที่จบปริญญาตรีแล้วเนี่ยนะครับ ได้มา upskill หรือว่า reskill นะครับเพราะว่า หลักสูตร เกี่ยวกับฮาลาลเนี่ยยังไม่เคยมีมาก่อนนะครับ เกิดบุคลากรที่มีองค์ความรู้ในรอบด้านนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ หลักการศาสนานะครับบวกกับในเรื่องของวิทยาศาสตร์นะซึ่ง บุคลากรในด้านนี้เนี่ยยังไม่ไม่ไม่เคยมีมาก่อน สอดรับกับความต้องการของตลาดก็คือในเรื่องของผู้ประกอบการที่ต้องการคนที่มีความรู้ด้านนี้เนี่ย มายืนยันเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นความมั่นใจต่อผู้บริโภคมุสลิมทั้งในและต่างประเทศอันนี้สำคัญนะครับ มีหลักการมีมาตรฐานนะที่ ทุกทุกฝ่ายยอมรับนะโดยเฉพาะนานาชาตินะครับโลกมุสลิมประเทศกลุ่มอาหรับอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องการอาหารฮาลาลทั้งนั้นนะครับทีนี้ประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่ประเทศมุสลิม เราจะให้ความมั่นใจในเรื่องนี้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าหลักสูตรนี้นะจะเป็นหลักสูตรหนึ่งที่มีความสำคัญต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศชาติด้วยในอนาคตและก็จะทำให้การยอมรับความน่าเชื่อถือความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเนี่ยเพิ่มมากขึ้นครับผม
โมฮัมหมัดรอฟีเวอาลี นักศึกษาประธานรุ่นที่ ห้า ของหลักสูตรนี้ เป็นชาวจังหวัดนราธิวาส อาศัยอยู่ในประเทศจอร์แดนมากว่า สิบ ปี เพื่อเรียนปริญญาตรีและปริญญาโท ก่อนที่จะจบหลักสูตรฮาลาลของไทยอีกใบหนึ่งในวันนี้
เนื่องจากผมจบจากประเทศจอร์แดนนะครับ ได้มองว่า นะครับสินค้าประเทศไทยนะครับสามารถต่อยอดได้ในตะวันออกกลางอย่างมากนะครับซึ่ง ตอบโจทย์นะครับได้มาศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการการจัดการระบบกิจการฮาลาล นะครับการกระบวนการจะผ่าน เครื่องหมายฮาลาลนั้นมีกระบวนการต่างๆมากมายซึ่งถ้าหาก ไม่ไม่เรียนรู้หลักสูตรนี้นะครับก็ ไม่มีความไม่มีสามารถไม่สามารถจะ รู้ เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับฮาลาลได้ในเบื้องต้นนะครับซึ่ง ในการจะทำธุรกิจในระดับโลกเนี่ย การจัดการระบบกิจการฮาลาลนั้นสำคัญมากต่อ ผู้ประกอบการหรือว่าผู้ที่จะทำธุรกิจนะครับต่อไปในอนาคต
หลังจากผ่านการเรียนภาคทฤษฎีที่มอปัตตานี สอง เดือน นักศึกษาทั้งรุ่นไม่ว่าจะอายุใดหรือศาสนาใด ก็จะได้รับประสบการณ์ หนึ่ง เดือนเต็มในการเรียนภาคปฏิบัติที่มูลนิธิอัลกาสัน หรือสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดสมุทรปราการแห่งนี้ ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีกิจการฮาลาลมากที่สุดจากผู้ผลิตทั้งหมดกว่า หนึ่งหมื่ ห้าพันสี่สิบสาม รายในประเทศไทย ซึ่งจำเป็นต้องมีมาตรฐานการตรวจรับรอง เพื่อขยายตลาดฮาลาลไทยให้เป็นที่ยอมรับของโลก
คือจริงๆเรื่องการดำเนินกิจการฮาลาลประเทศไทยเนี่ยเราทำกันมานานแล้วนะ แต่ว่าเราไม่ค่อยไปใส่ใจกับในเชิงวิชาการ เราก็ถูกมองว่าเอ้ยองค์กรศาสนาเนี่ยตรวจฮาลาลได้เงินแล้วก็จบไปอะไรไป แล้วมันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดเป็นยี่สิบกว่าปีแล้ว นี่อาจารย์เองเนี่ยเราเราทำเรื่องนี้มาคนแรกเลย เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว มันอายุมันก็เยอะแล้วแล้วก็เสียดายว่ามันจะตายตามเราไปในเชิงวิชาการเพราะเราไม่ได้ไม่ได้ออกจากเวทีนี้เลย จริงๆตลอดระยะเวลาที่ผ่านมายี่สิบปีเนี่ย รัฐบาลหมดงบประมาณไปกับเรื่องฮาลาลก็มากพอสมควรนะ จากกระทรวงต่างๆเนี่ยนะเวลากระทรวงต่างๆเขาก็จะทำเรื่องเสนอโครงการเข้าไปที่สภาพัฒน์แล้วก็พิจารณาก็จะมีกระทรวงต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมก็เยอะแยะไปหมดเลยหมดเป็นเป็นพันๆล้าน นะ พูดจริงๆมันก็เหมือนเบี้ยหัวแตกอะนะแต่ละกระทรวงทำเพราะแต่ละกระทรวงก็บางทีก็ไม่รู้เรื่องฮาลาลแล้วงานราชการน่ะพอเปลี่ยนอธิบดีใหม่คนใหม่มาก็นับหนึ่งใหม่ในขณะที่องค์กรศาสนาที่รับผิดชอบฮาลาลโดยตรงเนี่ยไม่เคยได้งบเลย เพราะเพราะเงื่อนไขของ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 กฎหมายมันไม่ให้ นะการที่จะรับงบประมาณจากรัฐบาลก็จะต้องเป็นหน่วยงานภาครัฐไอ้เราไม่ใช่ไม่ใช่หน่วยงานภาครัฐ ใช่ไหมทีนี้พอเบี้ยหัวแตกอย่างนี้ก็คงจะมีคนไปเสนอแหละไปเสนอท่านนายกซึ่งเพราะท่านนายกท่านเป็นนักธุรกิจคงจะเข้าใจอะไรง่ายไปเสนอว่าเออบางทีเราต้องทำกันอย่างเป็นรูปธรรมไม่ใช่ว่าเออพอเปลี่ยนหัวก็ไปกันหมดทั้งตัวมันต้องเป็นโครงการต่อเนื่องแล้วงบประมาณก็น่าจะไปที่เดียวและจะจัดไปที่ไหนก็คงจะต้องผ่านกรมนี้อะไรนี้นะจึงเป็นปรารภของท่านนายกนะครับเศรษฐาทวีสินที่ไม่นานมานี้เองพอท่านนายกปรารภปุ๊บนะครับก็มองไปที่กระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรมก็ขานรับซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนระหว่างให้กพเนี่ยได้ได้ได้ปรับว่าเออมันจะต้องอย่างไรเพราะมันเรื่องใหญ่นะมันต้องมีอธิบดีรองโอ้โหมันเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้แหละจะเป็นโอกาสของของหลักสูตรเราเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่มีการสร้างและพัฒนาบุคลากรเท่าที่ควรแบบเป็นรูปธรรมแต่ตอนนี้ หลักสูตรของเราโดยมหาวิทยาลัยเนี่ยจะอาจจะได้รับการร้องขอให้ให้เข้าไปไปอะไรไปไปไปสร้างบุคลากร สนับสนุนทั้งประเทศเลย ใช่ไหมเพราะมันมีสถาบันอุดมศึกษาระดับระดับระดับประเทศนี่รองรับอยู่แล้วไม่ใช่องค์กรศาสนาอย่างเดียว
ท้ายที่สุดหน่วยงานราชการที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการผลิตบุคลากรส่วนนี้ในประเทศ อย่างกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ก็ดำเนินความร่วมมือทวิภาคีกับต่างประเทศ และเตรียมพร้อมนโยบายที่ให้การสนับสนุนหลักสูตรนี้ต่อไป
รับทราบข่าวนะคะว่าท่านนายกรัฐมนตรีได้มีดำริค่ะว่าจะมีกรมกิจการฮาลาลในกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะดิฉันในนามของผู้แทนกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะโดยท่านรัฐมนตรีสุภมาศอิสระภักดีท่านมีนโยบายอยู่แล้วค่ะในเรื่องของการผลิตกำลังคนนะคะโดยผ่านมหาวิทยาลัย ทำเรื่องของฮาลาลนะคะ สิ่งที่จะทำต่อไปในอนาคตคือเราต้องดูค่ะว่าทั้งภูมิภาคของประเทศไทยมีโรงงานที่ต้องการเรื่องของฮาลาลมากน้อยเท่าไหร่ แล้วทางอวเองคงประสานกับมหาวิทยาลัยที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะผลิตบุคลากรตรงความต้องการของประเทศชาติในวงการอุตสาหกรรมฮาลาลต่อไปค่ะ คือเรื่องใหญ่ของประเทศเลยนะคะ ต้องบอกว่าเศรษฐกิจ ของประเทศไทยที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมฮาลาลในอนาคตเนี่ยต้องบอกว่าต้องเริ่มจากบุคลากรที่เราเริ่มสร้างหลังจากนั้นน่ะเมื่อมีพิชชิ่งกับ สถานประกอบการต้องนำพาเศรษฐกิจของประเทศไทยให้ดีขึ้นกว่านี้ค่ะ
ผู้นำชุมชนอิสลามที่นี่จึงหวังว่าหลักสูตรนี้จะตอบโจทย์กับเศรษฐกิจในอนาคตของประเทศ โดยเฉพาะเมื่อรัฐบาลมีทิศทางนโยบายที่มุ่งสร้างบุคลากรและมาตรฐานใหม่ของการรับรองในอุตสาหกรรมฮาลาลเพื่อส่งเสริมการส่งออกไปยังตลาดอิสลามนานาชาติ ควบคู่กับเป้าหมายฮาลาลฮับในภูมิภาค ตลอดจนกระตุ้นจุดหมายการท่องเที่ยวไทยที่รองรับนักท่องเที่ยวทุกภาคส่วน รวมถึงชาวมุสลิมในระดับโลกต่อไป ณัฐนนท์ เจริญชัย The Reporters รายงาน